ในโลกใบนี้นะครับจะดีเท่าธุรกิจเครือข่ายเพราะเป็นธุรกิจแห่งการให้และการแบ่งปัน ที่สำคัญท่านได้มิตรภาพจริงไหม ท่านได้เพื่อนจริงไหม แล้วท่านเชื่อไหม พูดนานไปไหมครับเบื่อไหม ไม่เบื่อนะ เอาสัก3 ชั่วโมงได้ไหม <laughs> ท่านเชื่อไหมตอนนี้นะท่านเป็นกลุ่มวัยที่มีพลังและศักยภาพมากที่สุดในประเทศไทยครับ อันคือเรื่องจริงนะใครที่40 อัพไปเนี่ย40 อัพไปเนี่ยใครไม่ถึงอย่าน้อยใจนะ ใครไม่ถึง40 อัพอย่าน้อยใจนะ ใครที่40 อัพเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้ประชากรคนที่40 อัพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงไหม เด็กลดน้อยลงเรื่อยๆจริงไหมเราจะเป็นกลุ่มประชากรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ จงภาคภูมิใจว่าฉันเป็นกลุ่มโดยเฉพาะ60จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ แต่พอพูดถึง60ก็เกรงใจนะคำว่าเฒ่าพูดเบาๆมันก็เจ็บ เพราะฉะนั้นใครอยู่ Perfect Life เราจะไม่เฒ่านะ เราจะยังคงเป็นหนุ่มเป็นสาววัยทำงานตลอดเวลาโอเคไหม วันนี้ใครมา80บ้างฮะใครขึ้นเลข8แล้วบ้างไม่มีนะ ผมเห็นแต่18 70มีไหม ไม่มีนะมีแต่17นะใครอยู่ Perfect Life จะอายุยืนนะเพราะเรามีเทรามิดนะครับที่ช่วยชะลอวัยนะครับช่วยชะลอเซลล์ต่างๆที่มันกำลังเสื่อมสภาพ เพราะใครอยู่ Perfect Life มันต้องอยู่ถึง100 ปีนะ ใครทาน Perfect Life ต้องอยู่ถึง100 ปีให้ได้นะครับแล้วกลุ่มนั้นจะเป็นพวกเรานะ ครับเราจะไม่ ก็สุดท้ายนี้ครับก็ขอเป็นกำลังใจเนาะนะครับตำแหน่ง Blue Diamond เป็นตำแหน่งแรกที่เราจะสามารถทำธุรกิจ Perfect Life ได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่สิ่งสุดท้ายแล้วอย่างที่เราฝากว่าคือวันนี้ท่านต้องเรียนรู้นะครับ เรียนรู้แผนธุรกิจ Perfect Life ที่มาที่ไปของรายได้ได้อย่างไรที่สำคัญและจำเป็นอย่างมาก2ครับสินค้ากินใช้บอกต่อให้ได้3ครับไปหาแรงบันดาลใจให้เจอ งงไหมแรงบันดาลใจคืออะไร หลายคนครับที่ประสบความสำเร็จกับ Perfect Life เพราะมีโอกาสไปงานงานหนึ่ง หลายคนที่ประสบความสำเร็จกับ Perfect Life เพราะมีโอกาสไปงานงานหนึ่งใครเดาได้บ้างว่างานอะไร งานเวทีเกียรติยศซึ่งเป็นงานประจำปีของบริษัท Perfect Life และเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของ Perfect Life งานนั้นครับ ท่านจะเห็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ